สนุกเล่น Podcast มาแล้วครับ วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับกัปปะมาเล่าให้ฟังครับ กัปปะเป็นโยไคในตำนานญี่ปุ่น ที่มีลักษณะเป็นสัตว์น้ำ กัปปะมีลักษณะเด่นหลายอย่าง ที่ทำให้มันเป็นที่รู้จักในวัฒนธรรมญี่ปุ่น ลักษณะภายนอกของกัปปะมักจะถูกบอกเล่าว่ามีร่างกายคล้ายกับมนุษย์ แต่มีขนาดที่เล็กกว่า มีผิวหนังเป็นสีเขียว มีจะงอยและหัวเป็นรูปจานที่เก็บน้ำเอาไว้ ถ้าน้ำในจานนี้หกออก กัปปะก็จะสูญเสียพลังและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ กัปปะปรากฏในตำนานญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานนับร้อยปี โดยตำนานเล่ากันว่า กัปปะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำและแหล่งน้ำทั่วไป กัปปะมักถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบเล่นพิเรนทร์ โดยบางครั้งกัปปะก็จะแกล้งมนุษย์ เช่นดึงขาคนที่ลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำ หรือการขโมยของนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม กัปปะก็ยังมีด้านที่อันตราย โดยตำนานบางส่วนเล่าว่า กัปปะอาจจะทำร้ายมนุษย์ถึงขั้นเสียชีวิตได้ เช่น กัปปะอาจจะดึงคนให้จมน้ำ หรือขโมยชิริโคดามะ ซึ่งเป็นลูกกลมพลังงานชีวิตที่อยู่ในทวารหนักของมนุษย์ออกมา แม้ว่ากัปปะจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตราย แต่กัปปะก็มีความเคารพในมารยาท ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนโค้งให้กับกัปปะก่อน กัปปะก็จะโค้งตอบกลับ ซึ่งจะทำให้น้ำในจานบนหัวของมันหกออก และสูญเสียพลัง นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าการใช้แตงกวา ซึ่งเป็นอาหารโปรดของกัปปะ เป็นเครื่องบูชายัญ ก็อาจช่วยป้องกันไม่ให้กัปปะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์ได้ โดยในปัจจุบันกัปปะถูกนำมาใช้ในสื่อบันเทิงต่างๆ เช่น การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือนิทานสำหรับเด็ก ซึ่งส่วนมากจะนำเสนอในแง่มุมที่เป็นมิตรและขี้เล่นมากขึ้นกว่าตำนานดั้งเดิม กัปปะในตำนานญี่ปุ่นมีหลากหลายประเภทแตกต่างกันออกไปตามภูมิภาคและลักษณะพฤติกรรม แต่ละประเภทจะมีลักษณะและชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป นี่คือตัวอย่างของประเภทกัปปะที่พบได้ในตำนานญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ 1. ซึจิกาโมริ เป็นกัปปะที่มีลักษณะใกล้เคียงกับกัปปะทั่วไป แต่มีขนาดใหญ่กว่า และอาศัยอยู่ในภูเขาหรือป่าทึบมากกว่าแหล่งน้ำ มักมีพลังในการทำร้ายมนุษย์ที่เข้ามายุ่งย่ามในเขตที่อยู่อาศัยของมัน 2. ฮิซึคาวะคาวะ เป็นกัปปะที่มีลักษณะพิเศษที่สามารถเดินทางไปมาได้ในแม่น้ำโดยไม่ต้องสัมผัสน้ำตลอดเวลา มักถูกบอกเล่าว่ามีความสามารถที่เหนือกว่ากัปปะทั่วไป และมีพลังในการควบคุมน้ำ 3. อูวาบามะ เป็นกัปปะที่มีลักษณะคล้ายกับงูขนาดใหญ่ มีตำนานเล่าว่าอาศัยอยู่ในแม่น้ำลึกและจ้องทำร้ายหรือจับกินสัตว์ที่เข้าใกล้ 4. ฮายากาวะกัปปะ เป็นกัปปะที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำที่ไหลแรง ลักษณะเด่นของกัปปะชนิดนี้คือความรวดเร็วในการเคลื่อนไหว มักปรากฏได้ในแหล่งน้ำที่กระแสน้ำเชี่ยวกราก 5. ซึจิกามิ เป็นกัปปะที่ถูกบอกว่าเป็นตัวแทนของพลังดินมากกว่าน้ำ โดยมันมักจะอาศัยอยู่ในโคลนหรือบึง บางตำนานบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับภูตที่สามารถแปลงร่างได้ 6. อีทาโกะกัปปะ เป็นกัปปะในภูมิภาคอาโอโมริ ซึ่งมีลักษณะเล็กกว่ากัปปะทั่วไป แต่มีความสามารถพิเศษในการสื่อสารกับดวงวิญญาณหรือภูตผี มักจะปรากฏในพิธีกรรมทางศาสนาในบางพื้นที่ 7. คาเนโนะคาวาโกะ เป็นกัปปะที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำใกล้บริเวณที่มีการทำเหมืองแร่ หรือแหล่งที่มีการหล่อโลหะ มีตำนานว่ากัปปะชนิดนี้มีความสามารถพิเศษในการควบคุมโลหะ และสร้างเครื่องมือจากแร่ธาตุในดินได้ 8. ชิบุคาวะกัปปะ เป็นกัปปะที่อาศัยอยู่ในบ่อน้ำร้อนหรือน้ำพุร้อน มักจะมีลักษณะตัวเล็กกว่ากัปปะทั่วไป แต่มีพลังในการรักษาโรคหรือบาดแผลให้กับมนุษย์ที่ตกน้ำหรือบาดเจ็บ 9. ซึมิวาราวะ เป็นกัปปะที่มีลักษณะเหมือนกับเด็กเล็ก อาศัยอยู่ในน้ำตกหรือแหล่งน้ำที่ใสสะอาด มักจะเล่นน้ำและชอบเล่นกับเด็กมนุษย์ แต่บางครั้งก็มีด้านที่ดื้อและชอบแกล้งคน 10. อุไดสึกัปปะ เป็นกัปปะที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบหรือบึงน้ำที่เงียบสงบ มีลักษณะใหญ่กว่ากัปปะทั่วไป และมีพลังในการสร้างหมอกหรือน้ำค้างเพื่อล่าปลาหรือสัตว์น้ำอื่นๆ 11. คาวาทาโร่ เป็นกัปปะในภูมิภาคคิวชู ลักษณะเด่นของมันคือเป็นมิตรกับมนุษย์ และในบางครั้งก็จะช่วยเหลือมนุษย์ในการเก็บเกี่ยวข้าวหรืองานเกษตรกรรม หากเลี้ยงดูดีๆ มันจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์ 12. เซฮิเบะ กัปปะในภูมิภาคโทโฮคุ มักจะถูกบอกเล่าว่าเป็นกัปปะที่มีรูปร่างคล้ายกบขนาดใหญ่ มีพลังในการสร้างน้ำวนในแม่น้ำเพื่อดักจับปลา เป็นกัปปะที่ถูกนับถือในชุมชนชาวประมงในบางพื้นที่ 13 อาชิระ เป็นกัปปะที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์น้ำ ครึ่งคนครึ่งปลา มักจะปรากฏในตำนานทางเหนือของญี่ปุ่น ลักษณะพิเศษของมันคือความสามารถในการแปลงร่างเป็นมนุษย์ หรือสัตว์ชนิดอื่นๆได้ เพื่อหลบหนีหรือแกล้งมนุษย์นั่นเอง 14 นูริกัปปะ กัปปะที่มีร่างกายปกคลุมไปด้วยเมือก มันสามารถเคลื่อนไหวในน้ำได้อย่างรวดเร็ว และสามารถกลืนกินเหยื่อได้อย่างง่ายดาย ในบางตำนาน นูริกัปปะถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่ชั่วร้ายและอันตรายมาก 15 ซารุกาวาโค กัปปะที่มีลักษณะคล้ายกับลิง มีขนทั่วร่าง และสามารถปีนต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีต้นไม้เป็นจำนวนมาก และบางครั้งก็มักจะแกล้งจับคนที่เดินผ่านไปมานั่นเอง 16 ฟุนะกุจิกัปปะ เป็นกัปปะที่อาศัยอยู่ในเรือหรือท่าเรือ ซึ่งชื่อของมันแปลว่าปลาเกลือ ซึ่งหมายถึงลักษณะของมันที่สามารถกลืนกินสิ่งต่างๆ ที่ลอยอยู่ในน้ำได้อย่างง่ายดาย บางครั้งก็ช่วยมนุษย์ในการจับปลา แต่บางครั้งก็ทำให้เรือล่มได้เหมือนกัน 17 อามะกัปปะ กัปปะที่อาศัยอยู่ในทะเล ชื่ออามะนั้นแปลว่านักดำน้ำหญิง มักปรากฏในตำนานเกี่ยวกับนักดำน้ำที่พบกับกัปปะในทะเล บางตำนานบอกว่าอามะกัปปะสามารถแปลงร่างเป็นหญิงงาม เพื่อล่อลวงนักดำน้ำชายให้ลงไปในทะเล จนถึงแก่ความตายนั่นเอง 18 โฮโซเบะ เป็นกัปปะที่มีร่างกายเรียวบาง มีมือและเท้ายาว ลักษณะเด่นของมันคือความรวดเร็วในการจับปลา และความเชี่ยวชาญในการว่ายน้ำ มักปรากฏในแหล่งน้ำที่มีความเงียบสงบ และห่างไกลผู้คน 19 กาวะอุชิ กัปปะที่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ป่า เช่นอูฐหรือลิง อาศัยอยู่ในแม่น้ำที่มีต้นไม้หนาแน่น กาวะอุชิมักจะทำร้ายหรือแกล้งคนที่เข้าใกล้แหล่งน้ำของมัน โดยเฉพาะคนที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเอง 20 ฮินาโมริกัปปะ เป็นกัปปะที่อาศัยอยู่ใกล้กับศาลเจ้าหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ชื่อฮินาโมริแปลว่าป่าเล็ก มักจะปรากฏตัวในป่าใกล้กับแหล่งน้ำ และบางครั้งก็จะช่วยปกป้องศาลเจ้า และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากภัยอันตรายทั้งปวง ประเภทของกัปปะนั้นมีอยู่มากมายหลากหลายเรื่องเล่า ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภูมิภาคที่กัปปะอาศัยอยู่ และความเชื่อของชุมชนในแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีกัปปะที่ไม่สามารถระบุชัดเจนในตำนานบางแห่ง แต่มีการพูดถึงในวัฒนธรรมพื้นบ้านหลากหลายภูมิภาค เนื่องจากกัปปะเป็นหนึ่งในโยไคที่มีการกล่าวถึงมากที่สุดในตำนานญี่ปุ่น ทำให้มีเรื่องเล่าของกัปปะ ที่ถูกสร้างขึ้นตามพื้นที่ต่างๆของประเทศอย่างมากมายนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ